สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วครับผมกับช่อง Bossza_za ในรายการรถบ้านบอสนะครับ วันนี้มีรถสะสม ของพี่ชายมานำเสนอกันครับ แต่งไปเต็มๆเลย เสียสพมแล้วด้วย ตัวนี้ เป็นรถป๊อป 50 cc มีนามว่า yamaha ZR Evolution ตัวนี้เป็นโลโก้ฟ้านะครับ สีเทา สวยๆเลย ไม่ได้ใช้นาน จอดไว้เฉยนะ เอามาติดไล่ควันกันหน่อย ของทุกอย่างตามวิดีโอนี้แถมให้ทั้งคัน ป้ายทะเบียนไม่ถอดเลขสวยแท้ 7877 ล้อ rpm งานเก่า ทำสี powder coat สีส้ม ให้เข้ากับ โชคนะครับ โชคอะไรนะ เวีย KN นะ ปั๊มรุ่นอะไร rpm เนาะ rpm จาน rpm ปั๊ม rpm โชค rpm มาครบชุด นี่เป็น2 pot เบรกอยู่แน่นอนสำหรับรถแรงๆ ยาง IRC 80/90 หน้าเล็กหลังใหญ่นะครับ ชุดสีบอกเลยว่าสวยเนียนทุกจุด โคมหน้าฟ้า โลโก้ฟ้า ยางสวย ขาตั้งชุบ ขาตั้งคู่ชุบ ขาตั้งเดี่ยวชุบ นี่แค่ล้างเฉยๆครับ คันสตาร์ท จะเป็นของ stage 6 คันสตาร์ท stage 6 สีส้ม ดูของเอาแล้วกัน ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แต่ละชิ้นก็แพงๆงั้น ไฟท้ายใส ด้านหลังก็ IRC เหมือนกัน ท่อตัวนี้หมกมา จะเป็นท่อ 90 รหัส 3WF ใส่ครอบฝาท่อเดิม แล้วก็ไปชุบอีกทีของเดิมจะเป็นสีเทา ไมค์ใสคิทาโกะ 120 ใช้งานได้ เลขไมล์ตอนนี้ ดิจิตอล อยู่ที่ 3,494 สดไม่สด ไม่รู้ โคตรสดเครื่องเดิม ตะขอ KN 926 แฮนด์ชุบ เงาแวบอลู มือเบรกปั๊มบน แบมโบ เป็นปั๊มนะ พร้อมมือเบรกแบมโบ เอ้าเบลอ โดยรวมรถสวยสวยมาก เครื่องเดิมไล่ข้าง ชุดข้างน่าจะเป็น ของแต่งทั้งหมด จำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไรบ้าง รถเดิมๆวิ่งได้ประมาณ 90G คนขับน้ำหนัก 110 โล ประมาณนี้ ใบพัดน่าจะมีใบพัดแต่งมาจำไม่ได้รุ่นอะไร สายไม้ใช้งานได้ขึ้น ปกติ ป้ายทะเบียน 7877 แท้แถมให้ด้วย ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกัน พี่เบียร์ เบียร์ เดี๋ยวขับขี่โชว์หนึ่งรอบ กดโฟกัสแล้วนะพี่ แป้งแดดไม่พอ อย่าปิดไมค์ แบบนี้ เอายัง สตาร์ทมือ จอดเบิ้ลได้ ข้างเดิมเอ้ยลูกเดิมครับ รางไม่พอครับบอกเลย เครื่องดี ขับขี่ดี จอดเบิ้ลได้สบายมาก โชคหนึบ โคมไฟแท้ไอ้โคมไฟฟ้า โคมไฟใสเหรอ ประมาณนี้ โอเค วันนี้มืดละ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยครับ กับช่อง Bossza ในรายการรถบ้านบอสนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยครับ กับเจ้า Yamaha Evolution คันนี้จดสพมแล้วด้วยนะ ราคา 49,000 บาท กับของแต่งทุ่มๆ บอกเลยว่าคุ้ม แลกเทิร์นรถที่คุณไม่ได้ใช้ได้นะครับผม ทุกอย่างสามารถแลกเทิร์นกันได้กับรถของผมทุกคันที่ขายนะครับผม โอเค ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ